ตอบโต้จะว่าจะอวยเพิ่นรับบ่ได้เจ้าสิแนะนำให้เพิ่นเฮ็ดจังได
เอ้าก็อยากให้เพิ่นมาเบิ่งเองนั่นล่ะ
โอ้ย
คันรับบ่ได้ก็มาเบิ่งเองว่ามันเป็นความจริงบ่สิ่งที่ข้อยเว้า
แต่ว่าเพิ่นก็ปิดคือไหวซั่น
เพราะว่าอันนี้มันก็
มันก็อีหยัง
มันก็น่าจะมีวิธีของเขาแหละที่ว่าแบบบ่ได้ใส่คนปิดเปิด
บัดนี้พี่น้องบัดนี้สิอารัมภบทอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย <laughs> มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาโอถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนี่ยฮะไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าห้วยกับไฟฟ้าธรรมดาธรรมดาเพิ่นว่าเป็นหยังบ่าวบอกคือมาถ่ายไฟฟ้าให้กันเบิ่งว่าซั่นเนี่ยตอนนี้ว่าอยู่ที่ทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะมุ่งหน้าไปทางบางนาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะสองข้างทางจะเห็นเนี่ยทางเชื่อมต่อเนี่ยขึ้นไปอ่าทางด่วนเนี่ยฮะมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง พี่น้องเอ้ยบางขุนเทียนบ้านแพ้วเนี่ยฮะด้านซ้ายมือของว่าโบเป็นทางลงจากทางด่วนด้านขวามือเป็นทางเชื่อมต่อขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อที่มุ่งหน้ามาจากพระประแดงเอาบนทางด่วนก็ยังมีสายเสาไฟบ่าวทอง
อืมแม่น
ไปใส่กับมีไฟฟ้าไอ้ทอง
ไฟฟ้าสองข้างทางเลย
โอ้เฮ็ดให้เบิ่งถึงความศิวิไลซ์เด้
เออ
เฮ็ดให้พูดถึงว่านี่แหละคือประเทศไทยประเทศที่บ่หลับไหลประเทศที่บ่มีกลางคืนได้ว่า
แม่นแม่นแม่นบ่มีกลางคืน
เอาบ่มีกลางคืนจังไดกันนี่ได้กลางคืน
แบบประเทศ แบบบ่หลับบ่หลับบ่ไหลนะ
กันนี่ได้กลางคืนไอ้
แม่นแต่ว่ามันก็สว่างคือกลางเว็น
โอ้สว่างเลยหลอดไฟ
แม่น
เบิ่งไปพี่น้องเบิ่งไป
เบิ่งเบิ่งเตนี่เบิ่งเตนี่สว่างไสวเลย
เพิ่นบอกว่าประเทศไทยบ่แม่นประเทศแบตเตอรี่แห่งอาเซียนของอาเซียนบ่แม่นจังได๋อ้ายบ่แม่นจังได๋เนี่ย
บ่แม่นก็เบิ่งเอาติแม่นบ่แม่นก็เบิ่งเอาตินี่
โอ้ยแสงสว่างไอ้ท่องเอ้ย
แม่นนี่หม้องนี้นี่แฮงสาม
โอ้โหพี่น้องพี่น้องเอ้ยสามหนึ่งสองสามไฟฟ้าสามแถวไอ้ท่อง
สามแถวพุ่นน่ะ สามแถว
บาโบจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศแบตเตอรี่ของอาเซียนพี่น้องเอ้ยขอเปรียบเทียบเป็นแบบว่าประเทศแบตเตอรี่ของโลกเลยดีกว่าไอ้ท่องไหนบ่
นี่สี่แถวเลยนี่
อ่าเป็นประเทศแบตเตอรี่ของโลกเลยบ่ไอ้
แถวนี้ อ่าประมาณนั้นแหละ
ของสามโลกดีกว่าได้บ่
สามโลก็ได้
อ๋อมีจักโลกซะนะ
ฮะ
มีจักโลก
ที่จริงโลกนั้นโลกเดียว
เออเอาโลกโลกภายนอกเด้โลกมันไอ้ดาวอังคารนี่อีกโลกนึงเด้
แต่ว่าเขาเขาเขาเพิ่มเอาเด้เพราะว่ามันมันอลังการหลาย
บ่เพิ่มเอา หนึ่งซ้ายสองสามสี่ไอ้ท่อง
สี สี
สี่
แม่น
อ่าโธ่ลงไปรีวิวด้านล่างไปเลยเป็นทางด่วนเนี่ย
แม่นเขาอยู่ข้างบนเนี่ยเขาอยู่บนลอยฟ้า
อิด อิดกายเมื่อยล้าวันนี้บ่าวกับบ่าวท่องอยากจะผ่อนคลายโดยการออนซ่อนไอ้ท่อง
แม่นออนซ่อนถนนหนทางทางด่วนทางลอยฟ้า
ออนซ่อน ออนซ่อนจะหูจักบ่
หืม
ไอ้ท่องหูจักบ่ออนซ่อน
ก็ออนซ่อนนี่ก็คือว่ามันอลังการนี่แหละ
ง่ายบ่แม่นแมงจีซ่อนนี่ไอ้
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นอลังการ
ออนซ่อนนี่เนี่ย
อลังการยิ่งใหญ่
ถ้าแมงจีซ่อนน่ะลุดดินตามตรงหน้าเอามาขัวกิน
แม่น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 
นะไอ้ท่อง
แม่น
อันนี้ออนซ่อนพี่น้องเอ้ยนะโอ้โหออนซ่อน
ออนซ่อน
แบบว่าอุ้ยน่าเหลือเชื่อปานนั้นวะเป็นไปได้ยังไงประเทศไทย
ซ่อนเด้ซ่อนหลาย อืม
เบิ่งที่ไอ้ทองเบิ่งไฟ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 ไอ้ทอง
ไฟก็คือไฟนี่แหละ
เอากับไฟไอ้ทองและสิ่งที่บ่ธรรมดาคือไฟฟ้ายาวสุดสายตา
เออ แม่นสว่างไสว
ถ้าให้เจ้าปิดยามกลางเว้นเจ้าสิปิดไหวบ่
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
เอ้า บ่ไหวก็ก็คือเห็นยามกลางเว้นมันบ่มันบ่มันบ่สว่างเพิ่นก็ปิดคือไหวซั่น
เพราะว่าอันนี้มันก็
มันก็อีหยัง
มันก็น่าจะมีวิธีของเขาแหละที่ว่าแบบบ่ได้ใช้คนปิดเปิด
เอาบ่ใส่ความผิดบ่ได้ใส่หยังอะท่านอ้าย
เขาน่าจะมีวิธีของเขาแหละแบบว่าต้องใช้สมองใช้เทคนิค
ใส่เทคนิค
เออใช้เทคนิค
โอ้
สิเฮ็ดแนวใดให้มันปิดเองเปิดเองมันก็ต้องมีอ่าวิธีของเขาแหละ
ว่าสั่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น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 
โอ้พี่น้องเอ้ยไอ้ทองเราเงืดเงืด
เงือดแห้ง
เงืด เงืดไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยเนี่ยบนทางด่วนตอนนี้ยาวสุดสายตาให้ได้เบิ่งได้เห็นได้สัมผัสนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยของจริงของแท้บ่แม่นเว้าเล่นเด้
อีหลี
จากทางด่วนบางขุนเทียนเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ยนะบางพลีสุขสวัสดิ์ด่านเก็บเงินบางขุนเทียนไปบางนาจะว่ามันจะกิโลบ่ไกลๆเนี่ย
โอ้ไกลไกล
แต่ไฟฟ้าจะเบิ่งติ
เป็นชั่วโมงเด้นี่
อ๋อนี่เด้พี่น้องเอ้ยนะสองข้างทางนะ
เป็นชั่วโมงเด้ส่ำสิฮอดพู้น แม่น
สิบอกให้พี่น้องเบิ่งและเห็นและก็สัมผัสเด้อนี่คืออีกหนึ่งความรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมศรีวิไลของประเทศไทยบ่แม่นเปรียบเทียบบ่แม่นเจตนาเลยพี่น้องเอ้ยนะบ่าวโบอยากนำเสนอในเรื่องราวของสิ่งที่ดีแนวที่ดีไอ้ทอง
แม่น
เป็นหยังพวกเจ้าสองคนคือจังอวยประเทศไทยแท้อวยประเทศไทยแท้ไอ้ทอง
อ้าว อวยบ่อวยก็เบิ่งเอานี่บ่แม่นอวยอันนี้ความจริงคือความจริงเขาว่า
เอ้าเจ้ามันอวยธรรมดาอวยจนไส้แตกจนพุงแตกจนปอดแตกเลยเจ้านะ
โอ้ยแตกก็แตกแหละอันนี้มันก็คือความจริงนะก็เอ้าอวยก็อวย
ยอมรับพี่น้องเอ้ยนะบอกเขาสองคนอวยประเทศไทยจนไส้แตกนี่เด้
ยอมรับ แม่น
มันบ่ได้ย่อแย่งกับสิ่งที่เฮาอวยเด้อ้าย
นี่แน่ความจริงนี่แหละอันนี้แหละอวยอีหลีนี่แหละนี่ความจริงคือความจริงนี่แหละ
นี่เด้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 ความจริงเนี่ย
แม่น อันนี้บ่แม่นอยู่อ่าชั้นล่างเด้อันนี้อยู่ชั้นบนเด้ชั้นบนเด้
อยู่ชั้นบนลอยฟ้า
แม่น
ทางลุ่มก็มีอีกเด้อ้าย
ทั้งลุ่มก็โหรถก็แฮ่งหลายทั้งลุ่มน่ะหลายคือกัน
โอ้จะคือว่าอวยคักแท้
อ้าวสิว่าอวยอีกมันบ่แม่นอวยอันนี้เว้าตามความจริง
เอา
ตามที่เราเห็นนี่แหละกับตานี่แหละ
เอาถ้าบอกตามความจริงแล้วบางคนมันตอบโต้จะว่าจะอวยเพิ่นรับบ่ได้เจ้าสิแนะนำให้เพิ่นเฮ็ดจังได
เอ้าก็อยากให้เพิ่นมาเบิ่งเองนั่นล่ะ
โอ้ย
คันรับบ่ได้ก็มาเบิ่งเองว่ามันเป็นความจริงบ่สิ่งที่ข้อยเว้าว่าข้อยอวยนี่ให้มาสัมผัสเบิ่งมาสัมผัสกับตาตัวเองใช่บ่โอ้แม่นอีหลีตัวนี้
โอ้ โอ้
ลองเบิ่งก็สิบ่เชื่อข่อยนี่ลองเบิ่ง
เพิ่นเพิ่นรับบ่ได้ในความเป็นจริง
ลองมาเบิ่ง อ่า
ถ้าเพิ่นรับบ่ได้บ่าวโบขอแนะนำให้เพิ่นกั้นใจตายกัดลิ้นตายซะเด้
อืม
อกัดลิ้นตายซะเด้อพี่น้องเอ๋ยนะรับความจริงบ่ได้นะฮะส่วนตัวบ่าวโบแล้วสิ่งไหนดีสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ก็ถือว่าเก็บไว้ไปไปใช้ในชีวิตประจำวันถึงเฮาสิเฮ็ดบ่ได้มื้อนี้อนาคตไปเฮาต้องเฮ็ดได้แน่นอนถ้าเฮาบ่เริ่มเฮ็ดมื้อนี้เฮาสิเริ่มเฮ็ดมื้อใดพี่น้องเอ๋ยนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อในสิ่งที่เฮ็ดในสิ่งที่นำเสนอไปเพื่ออยากให้เฮ็ดให้ได้เนาะพี่น้องเนาะของดีไผก็อยากได้ของงามของที่เป็นประโยชน์ไผก็อยากได้ไอ้ทอง
หืม
จะไปซื้อของเนี่ยไอ้ทองอ่ะจะไปซื้อรถเนี่ยจะมักรถเว็บจีนหรือมักรถเว็บไทย
ว้ายที่จริงอ่ะตัวใดดีก็อยากเอาตัวนั้นแหล้ว
เอารถของไทยดีบ่
ดี
เอาแล้วของบ้านเฮาบ่ดีติ
มันก็ดี
เออ
แต่ว่าว่าเรื่องดีก็ดีเบิดแต่ว่าเว้าเรื่องความทนทาน
ความทนทาน
เออมันก็แตกต่างกันไป
แตกต่างย้อนว่าผลิตภัณฑ์นี้แบรนด์เนมนี้เพิ่นมีมายาวนาน
แม่น
สร้างความเชื่อถือ
แม่น
แบรนด์ใหม่มาใหม่เฮาก็ยังบ่ทันมั่นใจเฮาก็บ่ได้ว่าบ่ดี
แม่น ดี
เฮาก็บ่ได้ว่าบ่ดีกันแต่เฮามั่นใจในแบรนด์ที่มาก่อน
แม่นแล้ว
จังซี่บ่อ้าย
แม่นแล้ว
โอ้ยนะถ้าว่าประเทศไทยบ่ดีเจ้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเฮ็ดหยัง
มันก็ดีนั่นแหละ
อ้าวดีตัวจังมาเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
จนมาซุมื้อนี้สิบ ยี่สิบปีนะ
แม่นก็ซัก
ก็คือก็คือของกินของใส่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ของกินตำแจ่วตำจุแนวกินแนวอยากอ้ายก็ใส่ผงปรุงรสอยู่บ่
โอ้ยบ่ใส่มันก็บ่แซ่บแหล้ว
บ่ใส่มันก็บ่แซ่บ
แม่น
เพิ่นบอกว่าผงปรุงรสแป้งนัวนะใส่หลายบ่ดีว่าซั่นไอ้ทองแม่นบ่เพิ่นว่า
โอ้ยอันนี้ข้อยก็จักข้อยสิว่าจั่งใดคันบ่ใส่คันคันบ่ใส่แป้งนัวมันก็กินบ่ได้
เอ้า เอาเพิ่นว่าใส่หลายบ่ดี
เอ้าใส่หลายบ่ดี
เออ
ก็บ่ต้องใส่คันว่าบ่มัก
มันก็บ่แซ่บ
มันก็บ่แซ่บเท่านั้นแหละ
เอาจังซี่อ้ายเอาสิอ้ายเอาสั้นๆนะ
อืม
ถ้าว่าใส่เอ่อใส่หลายแล้วมันบ่มันมันแล้วบ่ดีแล้วเพิ่นสิผลิตมาเฮ็ดขายเฮ็ดอิหยังถ้ามันบ่ดี
อ่า
ผ่านอย.อีกตั้งคักพู้นป้ายบอกทางยังเป็นป้ายไฟไอ้ทองโอ
สุดยอด้เลย
ยไอ้ทองเอ้ยไฟฟ้ายาวสุดสายตามอดปานนี้
มันคันสิเว้านี่โอ้ยเกือบทั่วประเทศเลยเว้าเรื่องไฟนะ
ทั่วประเทศเลยเนาะไอ้น้องเนาะ
ทั่วประเทศเลยไปไสก็มี
อันนี้นี่ยาวจนไปฮอดพุ่นเลยไอ้ทองเอ้ยห้างเมกะบางนาจุดเชื่อมต่อ
พู้นเว้าง่ายๆถ้า
วัสดุ
ถ้าไปทางนี้นะพู้นยันชลบุรีพู้น
ชลบุรีเนาะอ่ะเนาะ
ชลบุรีก็ฮอด
ถ้าว่าทางรถหมายเลขเจ็ดถ้าว่าบางอินจนฮอดพุ่นเนี่ยบางปะอินก็ฮอดเด้
แม่น พู้นถ้าไปทางอ่า ทางบางปะอินไปทางอันนั้นพูนจนฮอดยันอ่าโคราชพุ่นแล้ว
ปาดแสงสว่างฮอดโคราชจะได้ฮอดนอกโลกพุ่นเด้
พุ่นแล้ว
แต่เว้นว่าเพิ่นถ่ายดาวเทียมมาเห็นเป็นรูปประเทศไทยมีแต่ไฟแสงสว่างไสวยามกลางคืน
อ่า อ่า พูนนะแถวนี้
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยที่บาโบอยากนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะจนมาฮอดสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม วงแหวนอุตสาหกรรมทางทิศตะวันตกพี่น้องเอ้ยของกรุงเทพมหานคร นี่แหละที่บาโบอยากนำเสนอนะให้ท่านผู้ชมเห็นแสงสว่างถึงอ่าความรุ่งเรืองประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นแนวทางในอาทองในการรับชมที่เรานำเสนอมื้อนี้ดีบ่ดีก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าสิ่งที่เฮาเฮ็ดของคนนี้มันบ่ดีก็ต้องขอคำแนะนำนะครับบ่ดีคือบ่ดีจังใดนะฮะก็สิได้เปลี่ยนแปลงให้ให้ดีให้จบให้งามถ้าดีก็ต้องสนับสนุนเราสองคนนะให้ดียิ่งขึ้นดีกว่านี้ได้อ้ายทองเอ๋ยนะฮะ
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
สิ่งดีฮักกันต้องนำเสนอในสิ่งดีฮักกันต้องสนับสนุนกันให้ดียิ่งขึ้นนะฮะฮักกันบ่แม่นการดึงกันลงมาต่ำนายทองนะ
แม่น แม่น
สมมุตินี้โลกโซเชียลก็ไปเร็วก็ไปไวเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาอยู่ในถ้าเฮาอยู่ในยังอยู่ในกรอบอยู่ในกะลาบ่มาอ่าพัฒนาตัวเองโดยการออกเอาเบิ่งโลกภายนอกเฮาก็สิได้อยู่แค่ส่ำนั้นได้
แม่น
แม่นบ่อ้าย
ก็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 สิอยู่ส่ำนั้นแหละก็สิบ่เห็นอิหยังแหล้ว
เอ้ามื้อไหนก็กินแต่ข้าวข้าวกับแจ่วลวกผักกินแต่ข้าวกับแจ่วลวกผักก็สิกินแต่ข้าวกับแจ่วกับลวกผักอะได้บ่ได้กินปูปลาหน้าน้ำบ่ได้กินปลาทะเลนำเพิ่นจักเทื่อ
แม่น แม่น
ย้อนว่าบ่รับรู้โลกภายนอกนำเพิ่นนะคลิปนี้เท่าได้ประโยชน์หยังแหน่อะคลิปนี้อะ
โอ้ ถือว่าได้บทเรียนแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้อ่าประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างนะ
อืม
อย่าถ้าถ้ายังเป็นเด็กเป็นอ่าเล็กเด็กน้อยนะโอ้โหสิเรียนเรียนรู้แบบสิให้มันรู้หลายหลายสิ่งหลายอย่างสิไปพัฒนานะเดี๋ยวนี้นะแต่เนียนบ่ทันแล้ว
หน่อย อืม เอ้าถ้าจะสิพัฒนาจะต้องจะต้องเริ่มต้นจากการพัฒนาพัฒนาได้ก่อน
ฮะ
ถ้าเจ้าสิพัฒนาอ่ะอย่างเช่นพัฒนาบุคคลอื่นหรือว่าพัฒนาจากสิ่งอื่นเจ้าสิเริ่มต้นจากการพัฒนาจุดใดก่อนอ่ะ
อันก่อนแรกบ่
แม
อัน่แรกก็ต้องพัฒนาตัวเองก่อนแล้ว
นั่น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 
พัฒนาตัวเองก่อนแหละ
นั่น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 เนาะไอ้เนาะ
แม่นพัฒนาตัวเองแล้ว
ก่อนสิไปพัฒนาอย่างอื่น
แล้วก็
พูนพระรามเก้า
แล้วก็เบิ่งอ่าคนอื่นเขาพัฒนาใดๆก็สิเฮ็ดไปตามหั้นแหล้ว
อืม
แบบนั้น
พัฒนาในสิ่งดี
แม่น
คือสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองและบุคคลอื่น
แม่น
ก็ถือว่าคลิปวิดีโอนี้ยาวเหยียดสุดสายตาไฟฟ้าให้แสงสว่างหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมบ่าวบกกับบ่าวทองกับพอใจแล้วอิ่มใจแล้วนำเสนอในสิ่งที่ดีฝากตอนพี่ฝากตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะคลิปท้ายนี้ก็ถือว่าจะฝากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านไหนที่มาและชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวทองกับบ่าวโบกก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบกกับบ่าวทอง สนับสนุนสักคนในการประกอบการโฆษณากันรายการสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยบ่าวทองสบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยมองกูขนานไปจะเห็นสะพานพระรามเก้านะครับสะพานทศมราชันพี่น้องเอ๋ยนะงามหลายงามหลายเรื่องไอเด้อมื้ออื่นจะไปถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อนให้ขึ้นสะพานทศมราชันให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วสบายดีทองสบายดี
สบายดีสบายดี
บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายโอ้แสงสว่าง
บ๊ายบาย